ณหมู่บ้านกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ปรากฏนามพระสงฆ์ผู้เลื่องลือในเมตตาธรรมและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติธรรมมาตลอดระยะเวลาทั้งชีวิตที่ครองเพศบรรพชิต รับใช้พระพุทธองค์ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา จนได้รับการกล่าวขานและก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาไปในทุกสารทิศด้วยความมีเมตตาของพระคุณเจ้าที่ขจรขจายเป็นที่ประจักษ์ชัดในจิตที่เปี่ยมไปด้วยธรรมะ ซึ่งได้โปรดญาติโยมอยู่เป็นเนืองนิด ไม่ว่างานราษฎร์หรืองานหลวง และศรัทธาที่หลายท่านได้ประสบการณ์จากท่านโดยตรง ท่านเป็นพระสงฆ์ผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรมและบารมีธรรมที่สมบูรณ์แบบ จังหวัดอุดรธานีคือศูนย์กลางแห่งรัศมีธรรมที่แผ่รังสีเมตตาไปกว้างไกลสุดไพศาล พระสงฆ์รูปที่จะกล่าวถึงก็คือหลวงปู่จันโสมกิตติกาโร แห่งวัดป่าบ้านนาสีดา หมู่บ้านกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ทีมงานเปิดบันทึกตำนานของเรา ได้มีโอกาสได้ไปกราบนมัสการท่านจึงได้ทราบว่า หลวงปู่จันโสม ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันจันทร์แรมสามค่ำเดือนเจ็ดปีจอ บิดาชื่อกรม มารดาชื่ออาน นามสกุลปราบคนพาน ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันทั้งหมดหกคนด้วยกัน ด้วยเหตุที่โยบิดาเป็นมัคคทายกวัดป่าบ้านนาสีดา สมัยเป็นเด็กโยมพ่อจึงได้พาไปวัดด้วยบ่อยๆ จนกระทั่งอายุได้สิบขวบในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้ถูกเกณฑ์เข้ารับการศึกษาประชาบาล ที่วัดบ้านกลางใหญ่ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ในระยะแรกที่ไปเรียนหนังสือนั้นก็ไปไปมามาระหว่างวัดกับบ้าน ผลที่สุดได้ไปอยู่วัดเป็นประจำ จนกระทั่งออกจากโรงเรียนเมื่อจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ก็มีอายุได้สิบสี่ปีแล้ว หลังจากออกจากโรงเรียนแล้วก็ได้กลับมาอยู่บ้าน ด้วยเหตุที่วัดไม่มีพระอยู่ประจำ และเมื่อมีพระโดยเฉพาะพระกรรมฐานเดินรุกขมูลมาพัก ท่านและโยมพ่อก็จะเข้าไปปฏิบัติรับใช้พระอยู่ที่วัดอยู่เป็นประจำ จนกว่าพระที่มานั้นจะออกเดินทางหาปลีกวิเวกไปที่อื่นต่อไป เมื่อพระธุดงค์จะลาจากไปหาวิเวกที่อื่นต่อไปนั้น โยมพ่อก็จะสะพายบาตรบริขารของพระเดินทางไปส่งยังที่ที่ท่านต้องการจะไปพักต่อ แล้วจึงเดินทางกลับบ้าน ปฏิบัติอยู่เช่นนี้เป็นนิจ มีพระบางรูปก็ชักชวนให้ท่านเดินทางไปด้วย โดยเหตุที่ท่านเมตตาเอ็นดูรักใคร่ในตัวหลวงปู่นั่นเอง ครั้นเมื่อหลวงปู่จันโสมอายุได้สิบห้าปี ท่านอาจารย์เกตขันติโก ซึ่งเป็นพี่ชายหลวงปู่เทศเทศรังสีได้บวชเป็นพระ และท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าสารวารีบ้านค้อ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ท่านได้มาชวนให้หลวงปู่จันโสมไปอยู่ด้วยในกลางพรรษาปีนั้น ซึ่งท่านก็ได้ตกลงใจไปอยู่กับท่าน ในขณะนั้นท่านสอนให้หลวงปู่จันโสมเขียนหนังสือขอม ในพรรษานั้นเองโยมพ่ออยู่ทางบ้านก็เกิดล้มป่วย จึงได้กลับมาเยี่ยมโยมพ่อที่บ้าน พอโยมพ่อหายดีแล้ว หลวงปู่จันโสมก็เกิดป่วยลงจนกระทั่งวันออกพรรษา อาจารย์เกตได้ไปเยี่ยมที่บ้าน หลังจากหายป่วยแล้วก็เลยไม่ได้กลับไปอยู่กับอาจารย์เกตอีก ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด อายุได้สิบหกปี ท่านได้ไปอยู่ที่ถ้ำพระนาผักหอก อำเภอบ้านผือกับอาจารย์วารีเรี่ยวแรง ซึ่งขณะนั้นบวชเป็นพระ อาจารย์วารีมีพระอยู่ ไม่มีเณรรับใช้ จึงจำเป็นต้องไปอยู่รับใช้เป็นเวลาสามเดือนจึงได้กลับบ้าน จนกระทั่งอายุสิบเจ็ดปี โยมพ่อก็ได้เสียชีวิตลงไม่มีใครช่วยทำนาทำไร่ มีแต่โยมแม่พี่สาวและพี่เขยเท่านั้น หลวงปู่จันโสมจึงจำเป็นต้องอยู่บ้านช่วยพี่สาวและพี่เขยทำนาทำไร่เลี้ยงครอบครัว ได้ช่วยครอบครัวทำนาอยู่จนอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และในช่วงนี้ได้พิจารณาถึงศรัทธาที่มีในพระพุทธศาสนา กับระลึกถึงกุศลเจตนาของโยมบิดา เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็ปรารถนาจะให้บวช อีกทั้งโยมมารดาก็มีความปรารถนาเช่นเดียวกัน จึงได้ตัดสินใจกราบลาโยมมารดา พี่สาวและพี่เขยพร้อมทั้งเครือญาติ เข้าสู่การอุปสมบทณวัดอรัญญวาสี อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ สิบแปด เดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมไตรโลกาจารย์รักเรวโต เมื่อครั้งยังดำรงสมณศักดิ์เป็นที่พระครูวิชัยสังฆกิจเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงปู่เทศเทศรังสี วัดหินหมากเป้งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ในพรรษานั้นก็ได้จำพรรษาอยู่ณวัดอรัญญวาสีนั่นเอง หลังจากออกพรรษาแล้วได้หาที่ปลีกวิเวกไปตามสถานที่ต่างๆและได้ทราบข่าวว่าอาจารย์เกตขันติโกไปจำพรรษาอยู่บ้านน้ำอ้อมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยจึงคิดจะเดินทางติดตามไปหาท่าน ชักชวนกับเพื่อนสองรูปออกเดินทางไปด้วยกันในสมัยนั้นมีแต่ทางเดินเท้ากับทางเกวียนเท่านั้น รวมใช้เวลาสี่วันจึงเดินทางไปถึงบ้านน้ำอ้อมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย พักอยู่กับท่านที่วัดหนองขามเป็นเวลานานพอสมควรอาจารย์เกต ได้พาออกไปหาปลีกวิเวกตามสถานที่ต่างๆในละแวกนั้นหลายแห่ง พอดีในปีนั้นอายุครบกำหนดที่จะต้องเกณฑ์ทหารจึงจำเป็นต้องกลับมาบ้านผือเพื่อรับการเกณฑ์ทหารจึงกลับมาพักอยู่ที่วัดป่าบ้านนาสีดาจนถึงวันคัดเลือกทหารไปทำการคัดเลือกทหารถูกอันดับสองผลัดสองเสร็จแล้วจึงได้เดินทางไปจำพรรษาที่วัดอรัญญวาสีอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหกจำพรรษาที่วัดอรัญญวาสี เข้าเรียนนักธรรมชั้นตรีปรากฏว่าสอบได้ ทางการเขาจึงยกเว้นให้ไม่ต้องไปเป็นทหารเกณฑ์ ออกพรรษาแล้วจึงเดินทางท่องเที่ยวหาปลีกวิเวกไปตามสถานที่ต่างๆท่านได้ไปพักอยู่กับท่านอาจารย์เกตที่วัดป่าช้าบ้านสว่างตำบลนายูง ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ท่านได้จำพรรษาที่วัดอรัญญวาสีเรียนนักธรรมโทต่อออกพรรษาสอบได้แล้วก็ได้ออกหาปลีกวิเวกไปพักอยู่ที่วัดป่าช้าบ้านสว่างแห่งเดิมอยู่กับอาจารย์กงและสามเณรรูปหนึ่ง พักอยู่พอสมควรแล้วก็ได้ออกเดินรุกขมูลมาทางริมแม่น้ำโขง จากบ้านปากโสมอำเภอสังคมเดินลัดเลาะเรื่อยมาตามริมแม่น้ำโขง มาจนถึงวัดพระพุทธบาทขอบแก้ง พักภาวนาอยู่ที่นั่นระยะหนึ่งจวนเข้าพรรษาแล้วจึงได้เดินทางลงประจำพรรษาที่วัดอรัญญวาสี ในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปดออกพรรษาแล้วก็กลับไปบ้านนาสีดา มีเพื่อนสหธรรมิกรูปหนึ่งชื่อพิมพ์ชวนไปเที่ยวเมืองเวียงจันทร์ตกลงกันแล้ว จึงออกเดินจากบ้านนาสีดามาพัก ที่วัดพระพุทธบาทคอแก้งแล้วก็ลงเรือจากบ้านพระพุทธบาทไปขึ้นที่บ้านใหม่ พักอยู่ในป่าบ้านใหม่หนึ่งคืนรุ่งขึ้นก็เดินทางต่อไปบ้านห้วยน้ำเย็นแต่ว่าต้องผ่านบ้านอีไสก่อนขณะนั้นเป็นเวลาสงครามระหว่างลาวกับฝรั่งเศส บ้านเรือราษฎรคนยวนที่อยู่บ้านอีไสก็ถูกไฟเผาวอดวายไปหมด
จากนั้นก็หลวงปู่ท่านไปฝากไว้กับหลวงปู่มั่น ต่อจากนั้นไปอยู่กับหลวงปู่มั่นสองปีแล้วก็ได้ ไปอยู่จันทบุรีกับหลวงปู่ จันทบุรีท่าเฉลบ พอดีว่าจะ ปีที่สองก็เลย ว่าจะไปอีก ก็หลวงพ่อลาโพจกรนี่แหละ ก็พอดีหลวงปู่เทพเป็นไป ทางภาคใต้ ทางภาคใต้ก็เลยตามนั้นไป ในเรื่องมันนะ
ระหว่าง
ตั้งแต่
ระหว่างอยู่กับหลวงปู่มั่นได้ศึกษาอะไรกับท่านบ้างครับ
ก็ไม่ได้ศึกษาในปฏิบัติพระเนี่ย ปฏิบัติพระเนี่ยก็ ชวนธรรมะก็ พวกเพื่อนไปเข้าเข้าออกก็ได้ฟังธรรมะอยู่ทั้งนั้นนะ คนเข้าออกพระเณรเข้าออกอยู่ตลอดหน้าแล้ง เว้นแต่หน้าฝน
ในขณะที่หลวงปู่จันโสมมีโอกาสเข้าไปปฏิบัติอาจาริยวัตรอยู่กับหลวงปู่มั่นนั้น ก็ได้พยายามระวังจิตมิให้คิดส่งสายไปในสิ่งอื่น มีแต่ให้น้อมนอบเข้าไปหาพระคุณของท่านอยู่เสมอๆบางวันท่านก็ปรารภว่าวันนี้ท่านโสมทำไม่ถูก เมื่อได้ยินเช่นนั้นก็หยุดทำแล้วก็นั่งเฉย ให้เพื่อนปฏิบัติแทนในวันนั้น วันต่อมาก็เข้าปฏิบัติกับท่านใหม่ตามปกติ ท่านก็จะปรารภใหม่ว่าวันนี้ทำถูกแล้ววันนี้ท่านโสมทำถูกแล้ว ท่านพูดกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้หลายครั้งหลายคราด้วยกันแต่หลวงปู่จันโสมก็ไม่ได้ท้อถอยในกิจวัตรอาจารยวัตรดังกล่าว เพราะถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างใหญ่หลวง และเป็นที่ภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสเข้าใกล้ชิดปฏิบัติกับท่าน หลวงปู่จันโสมได้อยู่รับใช้หลวงปู่มั่นเป็นเวลาถึงสองพรรษาคือในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังจากออกพรรษาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วได้กราบลาหลวงปู่มั่นไปเที่ยวปลีกวิเวกที่บ้านห้วยหวายกับอาจารย์อุ่นสาคโร หลังจากออกพรรษาก็ได้ทราบว่าท่านอาจารย์หลวงปู่มั่นได้ถึงแก่มรณภาพ จึงได้เดินทางกลับมาที่จังหวัดสกลนคร เพื่อมาร่วมงานและอยู่ช่วยงานจนเสร็จการถวายเพลิงศพ หลังจากนั้นก็ออกเที่ยวปลีกวิเวกตามสถานที่ต่างๆแล้วก็กลับมาจำพรรษาที่วัดศรีชมชื่นจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็ได้ย้ายออกจากวัดศรีชมชื่นบ้านนาสีดา มาอยู่ที่ป่าช้าดงบ้านเหล่า เพราะเห็นว่าเป็นสถานที่กว้างขวางป่าไม้ร่มรื่นสงบเงียบอยู่ใหม่ๆก็ค่อยๆพัฒนาก่อสร้างกุฏิก่อสร้างเสนาสนะต่างๆสร้างศาลาการเปรียญบ้านพักชีโดยลำดับ และเมื่อพิจารณาเห็นว่าสถานที่แห่งนี้สมควรที่จะเป็นวัดในพระพุทธศาสนาที่ถาวรวัฒนาสืบไป จึงได้ดำเนินการยื่นเรื่องขอพระราชทานวิสุงคามสีมา และเรียกสถานนี้ว่า วัดป่าบ้านนาสีดาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และณโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังพรอันประเสริฐเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตัวท่านและครอบครัวจากหลวงปู่จันโสมกิตติกาโร วัดป่าบ้านนาสีดา อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี โดยพร้อมเพรียงกัน
งานปีใหม่ทุกคน ก็มีความต้องการจะได้มีความสุข ต่างคนก็ต่าง สนใจถึงมันปีเก่ามันจะมีอยู่แล้ว ปีใหม่มันจะถึงแล้วก็ เรียกว่ามีความปิติยินดี คำว่าปีใหม่คือความคือความต้องการจะได้มีความอยู่เย็นเป็นสุขทุกคน ต่างคนก็ต่างขวนขวาย ให้พรกันปีใหม่ทุกคนทุกคน ปีเก่าล่วงไป ปีใหม่ยังไม่มาถึงก็ ความกระตือรือร้น ความอยากได้อยากเห็นอยากมีอยากมีความสุขความเจริญ ต่างคนก็ต่างไม่ก็ต่าง หาต้องความเจริญทุกคน ทำบุญทำกุศลทุกปีทุกปีมาถ้าหากว่าคนอยากได้แต่คุณงามความดีอยากได้แต่ความ เจริญ แต่ว่าคุณงามความดีเราไม่ทำไม่รู้ว่าจะเอามาจากไหน ปีใหม่มันก็ถ้านานๆมันก็เก่าเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า ทีแรกเราก็ว่าของของใหม่ ผลที่สุดใช้ไปมันก็เก่าเหมือนกันนั่นแหละเหตุฉะนั้นว่าความเจริญรุ่งเรือง ในชีวิตของเราทุกคนที่ล่วงลับมาก็เรียกว่าไม่รู้ว่ากี่ หลายปีหลายเดือนแล้ว แล้วก็ผลที่สุด ก็มันก็เป็นของเก่าเหมือนกัน ผู้ใดจะมีความสุขความสบายกับคุณ งามความดีพระพุทธเจ้า นึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ใจมันก็เบิกบานสบายอันนี้มันตื่นขึ้นมาก็ไม่เคยคิดเลย นอนก็ไม่เคยคิดผลที่สุดก็อันนั้นก็ไร้ ไร้ประโยชน์เปล่า เหตุฉะนั้นเนี่ยว่าขอความสุข ความเจริญ ทั้งหลายจงมีแก่พวกเราทั้งหลาย ขอในงานปีใหม่ ความสุขความเจริญ ให้มันเกิดแก่จิตหัวใจของเรา นั้นเรียกว่าให้พรของเรา อย่าแต่คนอื่นให้พรไม่ค่อยดี อายุวันโนสุขังพลัง ก็เรียกมันก็อยู่กับเรา นะ ถ้าเราไม่ทำให้มัน เกิดมีขึ้น มันก็ไม่เป็นประโยชน์ ฉะนั้นว่าทุกคนก็มีความสุขความเจริญขอความสุขความเจริญอันนี้จง ดลบันดาลแก่พวกเราทั้งหลาย ที่ ที่ว่าปีใหม่เกิดขึ้นมาแล้วให้มีความสุขความเจริญทุกคน